จงเป็นคนดีที่มีดาบในมือ ไม่ใช่คนดีที่มีแต่มือเปล่าทำดีได้ดี มีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไป เคยสงสัยไหมครับทำไมคนนิสัยดีมักเป็นได้แค่พนักงานดีเด่น แต่คนเทาๆเหลี่ยมจัดๆดันได้เป็น CEO คุณก้มหน้าทำงานยอมทุกอย่าง เพราะอยากเป็นคนดี แต่เพื่อนข้างๆที่ present เก่ง เข้าหาเจ้านายเก่ง กลับแซงหน้าคุณไปเฉยเลย นี่ไม่ใช่เรื่องเวรกรรมนะครับ แต่มันคือเรื่องของ Psychology of Power เซฟคลิปนี้เก็บไว้เตือนสติ ก่อนที่คุณจะโดนเอาเปรียบไปจนแก่ และแชร์ไปให้เพื่อน คนดีสี่สังคมของคุณให้ตาสว่างสักทีนะครับ ดูอย่างโจโฉกับเล่าปี่สิครับ เล่าปี่คือคนดียึดถือคุณธรรม จนบางทีก็ช้า เพราะมัวแต่เกรงใจ แต่โจโฉคือคนเทาๆ เขาไม่ได้ชั่วบริสุทธิ์นะครับ แต่เขายืดหยุ่นเพื่อผลลัพธ์ ในโลกธุรกิจที่แข่งกันด้วยความเร็ว คุณคิดว่าใครจะรอดครับ คนเทาๆ ชนะเพราะเขามี political intelligence เขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรอ่อน เมื่อไหร่ควรแข็ง และเมื่อไหร่ควรแลก จำประโยคนี้ไว้ให้ดีนะครับ ความดีที่ขาดเขี้ยวเล็บ คือความอ่อนแอ จงเป็นคนดีที่มีดาบในมือ ไม่ใช่คนดีที่มีแต่มือเปล่า สิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาด คือการเป็น yes man ใครใช้อะไรก็ทำ ใครขออะไรก็ให้ เพราะกลัวเขาจะไม่รักเรา ในโลกธุรกิจ เขาไม่ได้มองว่าคุณใจดีครับ เขามองว่าคุณของตายนะ สิ่งที่ต้องทำและเป็นการบ้านคืนนี้เลยนะ ลองปฏิเสธคำขอที่ไม่จำเป็นดูสักหนึ่งอย่าง หรือต่อรองผลประโยชน์ที่คุณควรจะได้บ้างครับ เป็นคนดีให้ถูกคนและร้ายให้ถูกเวลา โลกนี้ไม่ได้สวย แต่คุณสวยเลือกได้นะจ๊ะ ลุยเลยจ้า